ความเข้มแข็งของผู้ตื่น ผู้ที่ตื่นขึ้นนั้น ไม่ย่อท้อ มีสัญชาตญาณ และมีความสงบ และความมั่นใจของผู้ที่เรียนรู้ที่จะเห็นชีวิตผ่านดวงตาของจิตวิญญาณ พวกเขาคือคนที่ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก เห็นความฝันที่ไม่เป็นจริง พวกเขาต้องบอกลาคนที่รัก และเห็นชีวิตที่ถูกทดสอบความมั่นใจในตนเอง และความเชื่อมั่นในความดี พวกเขารักษาบาดแผลแต่ละอย่างด้วยปัญญาของผู้ที่ได้รับความเจ็บปวด อย่างที่ปรึกษาที่ฉลาด และพวกเขาเลือกที่จะรักษาคำสอนของตนแทนที่จะสะสมความเจ็บปวดและความผิดหวัง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเปล่งประกายในดวงตา เต็มไปด้วยแสงและเสน่ห์ และรัศมีของความอบอุ่นที่ไม่มีใครสังเกตเห็น พวกเขาเป็นคนที่ไม่ติดตามส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ ไม่กลัวที่จะดูไร้สาระ เพราะเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และดูแลพลังงานของพวกเขา จิตใจ จิตวิญญาณ และหัวใจของคุณเหมือนวัดที่ต้องดูแล ผู้ตื่นรู้เรียนรู้ที่จะให้เกียรติตนเอง รักในสิ่งที่ตนเป็น ภูมิใจในวิถีของตน เขาไม่ให้อำนาจแก่การวิพากษ์วิจารณ์ หรือการตัดสินอีกต่อไป และไม่เสียเวลาไปตัดสินผู้อื่น พระองค์ทรงทราบว่าเราทุกคนอยู่ในระหว่างการหมดสติกับการตื่นขึ้น และกระบวนการนี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นปัจเจกบุคคล ทุกคนมีเวลาและมีนาฬิกาปลุกเป็นของตัวเอง ด้วยเหตุผลนี้เองที่ผู้ตื่นขึ้นรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งและทุกคนที่ผ่านการเดินทางของเขา ทั้งผู้ที่รักเขาและผู้ที่ปลุกเขาให้ตื่น เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีใครสามารถอยู่ได้ตลอดไป ขึ้นอยู่กับไม่ปลอดภัย หรือหลับไปจากตัวเอง บางครั้งชีวิตก็เขย่าเราจริงๆ เพื่อให้เราตื่นขึ้น สู่กำลังของเรา สู่พลังของเรา สู่ความไม่มีที่สิ้นสุดที่สถิตอยู่ในตัวเรา นี่คือสิ่งที่นำความปลอดภัยมาสู่ผู้ที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ไม่ใช่การรักษาความปลอดภัยที่ดูหมิ่นความระมัดระวัง แต่ความมั่นคงของบรรดาผู้ที่พอใจในความเป็นตน และได้ทำให้ตนเองเป็นที่อาศัยอันสงบสุข ผู้คนตื่นขึ้นช่วยปลุกโลก